สวัสดีค่ะมื้อนี้พาเลาะสนามบินเด้พี่น้อง มารอขึ้นเครื่องจะไปอังกฤษจ้ะ มาก่อนเวลาก็เลยย่างเลาะซะก่อนจ้ะ
Now, not now. Toilet there, titta there. Five Arlanda Viking in London. What time? Oh, they check in now. There, check in.
เช็คอินเสร็จแล้วเราก็มาเดิน หาร้านอาหารก่อนพี่น้อง กินข้าวก่อน กินข้าวข้างนอกนี่มันสิถูกกว่าเราเข้าไปในข้างใน ข้างในมันสิแพงเนาะ
ข้างล่างรถขนกระเป๋า ไปนี่แหละ นอร์วีเจียนคันนี้ไปไหนเนาะลำนี้ไปไหนเนาะ พี่น้องเบิ่ง อันนั้นเค ขนกระเป๋าลง อืม นี่ตึกสกายซิตี้ มาหากินข้าวกันพี่น้อง รอเครื่องออกอืมบ่ายสอง <laughs> มาหอดสนามบินสิบโมง นั่งรถเมล์มา ยี่สิบนาทีหอดอ๋อ
Ah, no, no.
อ่าอืม
It was two hundred thirty-nine.
อืม
two hundred twenty-four.
Det hundra nitton. เอาไป
ร้านเงียบเงียบพี่น้องบ่มีลูกค้าเลย ตอนนี้มันเพิ่งจักโมงสิบโมงเนาะ ยังไม่มีลูกค้าเลย เบิ่งข้างล่างคนก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง คนหลายเด้ช่วงนี้มันบ่คือช่วง ปีสองปีที่แล้วเนาะที่อั่นช่วงอั่นโควิดนะ ช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มเปิด หลายร้านแล้วพี่น้อง ทุกคน เพราะว่าโซนนี้ก็สิเป็นแบบว่า เขาให้คนเช่าเปิดร้านเนาะพี่น้อง แต่หม้องนี้ บ่มีคนเช่าแหม แต่กี้มีอยู่เดะบัดนั้นตั้งแต่โรคระบาดแล้วก็เลย เป็นบางร้านเขาเจ้าก็ยุบไปเลยแหมจ้ะ โอ้ยเครื่องบินค่ะลำหนึ่งกำลังไป ลำหนึ่งขึ้นลำหนึ่งลงพี่น้อง ก็สิเข้ามาเห็นบ่นะ เข้ามาจอดชานชาลาแล้วนะ อันมาแล้วจอดส่อง กับผู้โดยสารก็สิขึ้นนะบัดนี้ จ้ะ ย่างเลาะเบิ่งเครื่องบินก่อนพี่น้อง อีกตั้งสี่ชั่วโมงแม่พวกยายพรจั่งสิได้ขึ้นเครื่อง เพราะว่ามาก่อนเวลา กะเวลาบ่ถึงแม่นั่งรถเมล์ อันบ่ได้ ไอ้พี่สาวแฟนบ่ได้มาส่ง ก็เลยพากันมารถเมล์จากบ้าน มันมีรถเมล์เนาะ ก็เลยลองนั่งรถเมล์คนละหกสิบหกโคนบ่ฮอดสนามบินใช้เวลายี่สิบนาทีนี่ล่ะ แม่นบ่ ยี่สิบนาทีหรือสิบสี่ สิบห้านาทีบ่ บ่แน่ใจ บ่ไกลจากบ้านบ่ไกลสนามบิน ตรงนี้ก็ยังเป็นที่โล่งอยู่พี่น้อง ยังโล่งๆอยู่ ยังบ่มีร้านค้าเลย ปกติสิมีร้านค้าเด้หม้องแถวนี้ อันนี้ไม่มีร้านค้านะคะ คนบ่หลายคือสมัยนั้นเนาะพี่น้อง ตั้งแต่นั้นล่ะที่ยุบเกิดโรคระบาดแล้วก็เลย ธุรกิจก็เลย นี่ล่ะหายเงียบไปพี่น้อง พุ่นเดี๋ยวมาเบิ่งเครื่องบินเบิ่งลำนั้นกำลังสิไปแล้ว กำลังเตรียมตัวทะเยอทะยานขึ้นแล้วเด้ เอิ้นหยังแล่นไปนำรันเวย์ก่อนน่ะนะ โอ้ยลำบักใหญ่เลย นอร์วีเจียนว่าจักไปไสเด้นั่นน่ะ แล่นวนออกมานี่ก็สิบินขึ้นเลยพี่น้องแม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เริ่มยกล้อแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ลำบักใหญ่ เงิดเนาะเครื่องบินลำบักใหญ่หนักๆ บินขึ้นได้แหม โอ้ยนึกอยู่ เงิดผู้สร้างเครื่องบินนี่แหม <laughs> เว้าแล้วก็เงิดนะ เครื่องใหญ่ๆส่ำ โอ้ยใหญ่กว่ารถเนาะ ใหญ่กว่ารถบัสพู้นล่ะ บินขึ้นได้แหมหนักๆ ไปแล้วพวกยายพร
เราจะเดินไปเกตนะคะ
สิย่าง
เดินไปอันประตูขึ้นเครื่องพี่น้อง S A H สวา Service นี่เราไป gate sixty นี่เยีย gate ที่ เงียบจังเลยฝั่งนี้ ร้านค้ายังปิดอยู่ กำลังซ่อมแซมพี่น้องกำลังอัน ปิดอยู่
Sen, sen Bangkok.
เออ แบบ เงียบเหงามากกำลังตกแต่งนะคะโซนนี้ ก็ต่อเติมนะคะ แบบขยายออกไปแม่พี่น้อง ต่อเติม โอ้
เข้ามาแถวนี้แล้วเดี๋ยวเราสิไปย่างหม้องที่เขาเจ้าขายของฝากพี่น้อง ไปเบิ่งว่ามีหยังถูกมีหยังแพงแหน่ ส่วนมากมันก็สิแพงหั้นล่ะอยู่ในนี้ เดี๋ยวไปเบิ่ง ย่างไปทางพู้น
อันนี้ก็ อันนี้ก็ตู้กดเงินพี่น้องเราอยากได้เงินไทยเราก็กดเอาเลยอยู่นี่แหม สมมติว่าเนาะเรากดเราก็เลือกจะเอาเงินไทยหรือเงินสวีเดน หรือเงินอังกฤษก็ว่าไป แค่ช้อปปิ้ง โอ้ ตรงนี้ไม่มี
อยากได้บ่มีพี่น้อง มาซื้อช็อกโกแลตนี่ล่ะไปฝากหลาน ก็บอกสามชิ้นร้อยร้อยโครนนะคะ อยู่ข้างนอกห้าสิบหนึ่งเด้พี่น้องสามชิ้นห้าสิบ อยู่นี่เนาะในสนามบินมันแพงคือว่าล่ะจ้ะ ไปแพงก็ต้องซื้อเนาะ ไปแล้วค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ